ครับผมนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับอันนี้เป็นน้องดาแต่ผมใช้เบอร์ไว้นะครับ คือพูดไทยชัดแจ๋วมากเลยน้องเคยอยู่ชลบุรีครับ
อยู่พลังชน
พลังชนนะออยเฮ้ย เดี๋ยวค่อยพูดเรื่องไอ้นี่ครับการเมืองเดี๋ยวออกคลิปวิดีโอเพราะเดี๋ยวคนเขามาดูเยอะ
ได้
นี่น้องดานะครับเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้นะครับเบอร์โทรน้องเขา ไม่ยากครับน้อง
088
088น้องดาบอกนี้
088ครับแล้วก็66
088 66
39
39
091
091ได้ยินแล้วครับอันนี้น้องดาอยู่พระตะบองครับ ก็เดี๋ยวใครจะมาเที่ยวก็อย่าลืมมานะครับ ดูขับรถกันเยอะผมก็เล่นๆกันไปกับน้องนะครับก็ดูนี่ครับผมจะให้ดูบริเวณเมืองของพระตะบองก่อนแล้ว
สวัสดีครับชาวไทยทุกคน
โอเค
ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ไทยในไทยเขมรรักไทยนะครับ
ฮะ ดาก็คือผมคุยกับดานะในผมดูใน guidebook อ่ะมันไม่เยอะนะเพราะว่ามาคุยกับน้องดาน้องดาบอกมีเยอะกว่านี้ผมเลยจะใช้บริการน้องดาแล้วก็จะให้เหมามาเลยว่าเอาเท่าไหร่คนที่จะมาพระตะบองอ่ะก็โทรมาถามดาได้เลยว่าต่อลงคุยเรื่องราคาจะให้มารับตรงไหนแต่จริงมารถเมล์แล้วก็มาลงที่พระตะบองอ่ะเดี๋ยวให้ดาเตรียมมารับเลยไม่ยากครับไม่ยากง่ายมากเลย
บริการจัดให้ครับมาเที่ยว
ครับ อันนี้ดาพามาโรงแรม นี่โรงแรมไหน
โรงแรมเย็นๆฮะ
เย็นๆอ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปโรงแรมก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อนะครับ เดี๋ยวดูโรงแรมก่อน โอเค โรงแรมนี่นะ เย็นเย็น เกสต์เฮาส์ ตั้งตรงนี้เลย